ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ที่นี่ใส่ Engine โอ้ แต่ละคน ไอ้เหี้ย เอามา แม็กก็แม็ก โรโน่ของพรีเมียร์ไม่ได้ มันต้องใช้เรดิก้าลิงก์อยู่ดิ เคมสองโอเค เอเคมาว่ะ ทีมใหม่ผมครับ มาครับผม ทีมใหม่ผมไอ้เหี้ยพี่โดนำทัพเหมือนเดิมครับ แล้วพี่คิงคาริมไอ้เหี้ย ยืน ซี เอ เอ็ม ครับ ปีกสองข้างนี่ตัวใหม่ครับ Mcmanaman ครับไอ้เหี้ย <laughs> ปีกสายทื่อไอ้เหี้ย ปีกซ้ายเรายังเป็นมาร์ติเนลลี่เหมือนเดิมครับนี่เดอะบอยกับรอยคีนครับผนึกกำลังกันตรงกลางเซนเตอร์แบ็กหน้าใหม่ครับคูลิบารี่สาลีบานี่มีอยู่แล้วแล้วก็บูนูครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ผมว่าพอได้นะ พอไปวัดไปวาได้นะสำหรับน้องสายฟรีครับ
Guys, with there not being many games, every point is vital, so I'm sure.
โอ้โหยิงสวยวะ Mcmanaman ท้ายภาคขอ Summer Heat หรือยูโรยูโรมาแน่ครับนะครับโย โย โยไปเลยโย โย โย สวยครับพี่โด ตัดจังหวะตบแตกในสวยเหรอแล้ววะ สวย ไม่ต้องสู้แล้วมั้ง <laughs> อุ้ยฮาลันหน่อยเฮีย แม็กว่าน้ำมันโอเคไหมไม่คุ้มเลยครับแสนหนึ่งเอาจริง มันทื่ออ่ะมันแอบมันแอบเล่นยากครับเป็นปีกทื่อ ผมว่าเดียบี้สองหมื่น ดูดีกว่าเยอะเลยครับ โดให้ คิงขาดิม โดให้โดให้เฮีย ได้อะถ้ามันได้วิ่งระยะหนึ่งอะมันทำความเร็ว top speed ได้เมื่อไหร่ชิบหาย โด นักเตะติดใบแดงเอาไว้ในช่องเรสครับ หน้าจัดทีมอะช่องขวาล่างอะ เที่ยงคืนอยู่ เฮ้ย ไอ้เฮียเซตมาแบบนี้ โอ้โห ลอยคีนลอย ลอย ลอยคีนนี่ นี่ครับ Mcmanaman
After the result last time out,
มันขึ้นปิงแดงตลอดเลยวะ
use that momentum. I just hope we're going to get a good competitive game.
ไอ้เฮียโดนลูกสูตรหน้าหีอีกแล้วไอ้สัตว์ เฮียเฮ้ยโดนจุดโทษอยู่ดีไอ้สัตว์ เดี๋ยววะ สัตว์เอ้ยเขาชิปแรงว่ะ
Probably got away with that.
ชิปแรงไอ้เหี้ย
Let the card. Well, I thought we were going to see an early goal here, and what a start that would have been for them.
สวยครับคาริม สวัสดีครับพี่วันนี้เซิร์ฟลื่นจริงเหรอวะไอ้เหี้ย ทำไมวันนี้ของกูมัน delay วะสัตว์ กระตุกปิงแดงด้วยวันนี้ ไปโด โด โดโดช็อป โดช็อปโด ซี ยังไงคิงคาริมเอาเข้าเหลี่ยมหนาก่อนสวย ไปคิงคาริม สวยครับ เฮียเจอเล็บสติปดิบบิ้งแมนและไอสัตว์เนี่ยแหละครับของจริงครับความลื่น กูจะได้กดน่าจะได้กดออกแบบนี้แหละ สวย คิงคาริม แพทแต่วันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ไอ้เหี้ยนั่นใครน่ะไอ้เหี้ยหัวฟูน่ะดาวิดลุยเหรอ จุดโทษจุดโทษจาน ใครวะไอ้เหี้ยดาวิดลุยเหรอ สวยครับ นี่ทั้งผิวทั้งลื่นใช่ ต้องระวังจี้ริมเส้นพลิกซ้ายพลิกขวาหลุดตัวประกบปุ๊บจ่ายอัดเข้าในปัดส่งกด X สองทีเข้าตรงกลางแล้วก็ยิง มันเอาออกมาทำไมวะ วันนี้หน่วงใช่ครับ โด โดสวีสวัสดีครับสเลิฟเซิร์ฟเซิร์ฟ เนียนๆเลยครับ โอ้ยเฮียให้เดอะบอยแล้วจะให้เบนเซม่าต่อ ยิงเลย สวยครับ ห่วงชิบหายเฮีย โอ้โห ดูเถอะไอ้เฮีย หัวร้อนเลยสัตว์แต่ละลูก ต้องเปลี่ยนแล้ววะ สภาพนี้ มาร์ติเนลลี่ออก ไม่มีใครขึ้นมาเลยเฮีย กูจะคอสยังไงล่ะไอสัตว์ เออไอ้เฮีย ต้องเปลี่ยนอีเคลลี่ลงมาเปิดไอสัตว์ มีพี่โดอยู่ต้องใช้เป็นประโยชน์ครับ จัดไป อุ้ยเฮียเอ้ย เกือบแตก โอ้โหไอ้เฮียเอ้ย โอ้โห เย็ดแม่ มันจะส้มหล่นเฮียอะไรนักหนาไอสัตว์ แม่งส้มหล่นอยู่นั่นเลยไอ้เฮีย โอ้โห กว่าจะได้ส่ง สวยครับ <coughs> สวยครับ อีเคลลี่ ไอ้เหี้ย อีเคลลี่ลงมาแบกจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย พีโด อีเคลลี่ลงมาแบกจัดๆเลยครับ โหร้องด้วยความแบบไอ้เหี้ยแบบสุดสุดลูกหูลูกตา นี่ไงบูนู ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไม่โดดเลย มึงไม่โดดเลยไอ้เหี้ย มึงไม่โดดเลยครับไอ้เหี้ย เออ แต่ได้เล่นปิงหกก็แจ๋วอยู่ มึงอย่าอวดเยอะไอ้สัตว์ เอาเคลลี่ออกมาก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบ็คสองข้างแม่งก็แพงกว่าทีมกูทั้งทีมนะครับ เปิดดีอีเคลลี่ เออ ไอ้เหี้ยเอาอีเคลลี่ลงมาไอ้เหี้ยได้ตลอดเลยครับ เคลลี่แม่งแบกจัดไอ้เหี้ยจะมาเล่นด้วยกันโอดีฟิล เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนสวยด้วยนะ สวยครับ สวัสดีครับฮีทฟิลแปดเดือนขอบคุณครับผมสวัสดีด้วยครับ โด
Very much in control of the situation. Ronaldo at the ready. It's gone in! And well, he might celebrate on the
อีกแมตช์เดียว
T V. Joining me, Guy Mowbray, for commentary will be Sue Smith. And this is it, the chance for Benzema.
ยังไงพี่โด
The ball could be a chance.
โอ้ยเหี้ยคมๆสักทีหนึ่งนะพี่โด
Potential danger.
ฝึกเล่นเกมรับยากมากเลยต้องใจเย็นหน่อยครับผม
So off we go at one nil. De Bruyne. Will it open up for him?
สวยโด
Benzema goes for goal.
โอ้โห
And that is one heck of
คิงคาเรม
Flown past the keeper.
คิงคาเรม ออกเลยวะ โอเคเดี๋ยวผมไอ้เหี้ยสี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวผมรีบไปเอาข้าวก่อนครับ คิงคาเรม อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า